ห้องสมุดที่สวยที่สุดในปักกิ่ง Beijing City Library ถัดจากตัวเมืองกรุงปักกิ่งไปไม่ไกลสักเท่าไหร่ ในย่านศูนย์ราชการใหม่ในเขตทงโจว ที่นี่มีห้องสมุดแห่งใหม่ของเมือง ที่ดีไซน์ล้ำสุดๆ ไปเลยค่ะ หลังคานี้ดีไซน์มาเป็นใบแปะก๊วยนะคะ ส่วนข้างหน้าเราคือภูเขาค่ะ และทางเดินตรงกลางก็คือแม่น้ำ เป็นไงคะ เหมือนอยู่กลางป่าไหมคะ โซนอ่านหนังสือของที่นี่ก็เงียบสงบมากๆ เลยนะคะ Guinness Book ยกให้ที่นี่เป็นห้องสมุดที่มีโซนอ่านหนังสือที่ใหญ่ที่สุดในโลก และมีหนังสือมากถึง 8 ล้านเล่ม อุ๊ย โต๊ะทุกตัวของที่นี่เป็นโต๊ะอ่านหนังสืออัจฉริยะ เพียงชี้นิ้วไปที่ตัวหนังสือ กล้องแปลภาษาก็จะปรากฏขึ้นมาให้บนจอเลยค่ะ ความทันสมัยของที่นี่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะที่นี่เขาใช้บรรณารักษ์ AI ด้วยค่ะ ถัดไปอีกนิดนะคะ ก็จะเป็นโซน Metaverse Experience Hall มาเดินตรงโซนนี้เนี่ยก็น้องๆทีมแลบเหมือนกันนะคะ ใครอยาก